สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกฤติยาภรณ์ กรเกิดเกียรติ รหัสนิสิต 6521604872 จะมานำเสนอการฝึกงานภาคฤดูร้อนปีการศึกษา 2568 ฝึกอยู่ที่บริษัทสงวนวงศ์อุตสาหกรรมจำกัดค่ะ บริษัทนี้เป็นบริษัทที่ผลิตแป้งมันที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียค่ะ และภายในโรงงานอาจจะมีโรงงานผลิตหมูหยอง กุนเชียง และไซรัปเป็นโรงงานย่อยๆ เล็กๆ ที่กำลังจะก่อตั้งขึ้นภายในโรงงานค่ะ สำหรับตำแหน่งที่ตั้งที่สามารถหาพบได้ง่ายนะคะ คือบริเวณเทสโก้โลตัสสาขาหัวทะเลของจังหวัดนครราชสีมาค่ะ สำหรับโรงแรกที่ได้เข้าไปฝึกปฏิบัติงานจริงๆนะคะ เป็นโรง SWI ค่ะ การทำงานนะคะ 1 จะเป็นการเช็คตะแกรงร่อนแป้งค่ะ ขนาดใหญ่ก่อนนำเข้าฝ่ายผลิตค่ะ การเช็คตะแกรงร่อนแป้งนะคะ จะเช็คตามมาตรฐานของแป้งแต่ละชนิดค่ะ ว่าต้องใช้ความถี่กี่เมตรค่ะ 2 นะคะ เก็บเชื้อแป้งค่ะ ชั่วโมงเว้นชั่วโมงค่ะ เพื่อนำไปตรวจสอบเชื้อที่เกิดขึ้นระหว่างการผลิตค่ะ 3 นำแป้งแต่ละชั่วโมงมานึ่งและย้อมด้วยคริสตัลไวโอเลตและส่องกล้องดูความสมบูรณ์ของเม็ดแป้งค่ะ ก่อนที่จะนำส่งออกให้ลูกค้าค่ะ 4 นำแป้งมานึ่งเพื่อดูความใสของแป้ง เช็คว่าความใสนี้สามารถอยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับของแป้งแต่ละชนิดได้หรือไม่ค่ะ แป้งแต่ละชนิด ถ้าเป็นชนิดที่นำไปผลิตทรายแมวอาจจะเป็นสีที่ขุ่นได้ค่ะ เหลืองได้ แต่ว่าถ้าเป็นผลิตกระบะทรายอาจจะต้องใช้แป้งที่มีความใสค่ะในการนึ่ง หลังจากนั้นนำแป้งมาวัดค่า pH ค่ะ และนำแป้งมาเคาะหาไนโตรเจนผ่านเครื่องวัดไนโตรเจนค่ะ สำหรับโรง SWS นะคะ เป็นโรงแป้งที่ผลิตเกี่ยวกับแป้งฟู้ดเกรดค่ะ ส่งออกไปทั่วประเทศ สำหรับการเข้าไปเก็บเชื้อโรงนี้นะคะ ต้องแต่งตัวมิดชิด เสื้อแขนยาว ผ้าคลุมขายาว รองเท้าคลุมด้วยพลาสติกคลุมเท้าและพลาสติกคลุมผมค่ะ และปิดแมสไปด้วยทุกครั้งค่ะ มีการสเปรย์แอลกอฮอล์ก่อนที่จะผ่านเข้าโรงนี้ค่ะ โรงนี้นะคะจะได้อยู่ฝ่าย QC Lab ค่ะ จะได้เช็คตั้งแต่ความสะอาดของพื้นที่ผลิตค่ะ ความสะอาดของคนที่อยู่ควบคุมไลน์ผลิตในวันนั้นๆค่ะ และควบคุมการทำงานของไลน์ผลิตว่าสามารถใช้เทคนิคทุกอย่างได้ดีหรือไม่ค่ะ สำหรับวิธีการนะคะ 1. เก็บแป้งทุกชั่วโมงด้วยวิธีการ aseptic technique ค่ะ และมีการสเปรย์แอลกอฮอล์ด้วยทุกครั้ง 2. เช็คอุณหภูมิของเครื่องซีลก่อนที่จะนำบรรจุลงถุงแป้งค่ะ 3. วัดการจับแม่เหล็กของเครื่องผลิตค่ะ ว่ามีแม่เหล็กปนเปื้อนอยู่ในถุงแป้งหรือไม่ค่ะ 4. ดูความสะอาดของโรงผลิตค่ะ 5. นำแป้งแต่ละชั่วโมงมานึ่ง มาย้อมด้วยคริสตัลไวโอเลตและส่องกล้องดูความสมบูรณ์ของเม็ดแป้งค่ะ นำแป้งมานึ่งเพื่อดูความใสของแป้งค่ะ แป้งชนิดนี้ต้องผ่านความใสในหลักเกณฑ์ที่ต่างกันไม่ถึง 1-2 ระดับค่ะ เพื่อผ่านมาตรฐานการผลิตค่ะ 4
สีอะไร
7 นำแป้งมาวัดค่า pH ค่ะ 8 นำแป้งมาเคาะหาค่าไนโตรเจนค่ะ เหมือนกับโรง SWI ค่ะ แต่ข้อที่แตกต่างของโรง SWS นะคะ คือการนำแป้งมาวัดความหนืดและความเหนียวค่ะสำหรับโรง SWS นะคะ เป็นโรงแป้งที่ผลิตเกี่ยวกับแป้ง food grade ค่ะ ส่งออกไปทั่วประเทศสำหรับการเข้าไปเก็บเชื้อโรงนี้นะคะ ต้องแต่งตัวมิดชิด เสื้อแขนยาว ผ้าคลุมขายาว รองเท้าคลุมด้วยพลาสติกคลุมเท้าและพลาสติกคลุมผมค่ะ และปิดแมสไปด้วยทุกครั้งค่ะ มีการสเปรย์แอลกอฮอล์ก่อนที่จะผ่านเข้าโรงนี้ค่ะ โรงนี้นะคะจะได้อยู่ฝ่าย QC Lab ค่ะ จะได้เช็คตั้งแต่ความสะอาดของพื้นที่ผลิตค่ะ ความสะอาดของคนที่อยู่ควบคุมไลน์ผลิตในวันนั้นๆค่ะ และควบคุมการทำงานของไลน์ผลิตว่าสามารถใช้เทคนิคทุกอย่างได้ดีหรือไม่ค่ะสำหรับวิธีการนะคะ 1. เก็บแป้งทุกชั่วโมงด้วยวิธีการ aseptic technique ค่ะ และมีการสเปรย์แอลกอฮอล์ด้วยทุกครั้ง 2. เช็คอุณหภูมิของเครื่องซีลก่อนที่จะนำบรรจุลงถุงแป้งค่ะ 3. วัดการจับแม่เหล็กของเครื่องผลิตค่ะ ว่ามีแม่เหล็กปนเปื้อนอยู่ในถุงแป้งหรือไม่ค่ะ 4. ดูความสะอาดของโรงผลิตค่ะ 5. นำแป้งแต่ละชั่วโมงมานึ่ง มาย้อมด้วยคริสตัลไวโอเลตและส่องกล้องดูความสมบูรณ์ของเม็ดแป้งค่ะ นำแป้งมานึ่งเพื่อดูความใสของแป้งค่ะ แป้งชนิดนี้ต้องผ่านความใสในหลักเกณฑ์ที่ต่างกันไม่ถึง 1-2 ระดับค่ะ เพื่อผ่านมาตรฐานการผลิตค่ะ 4.
สีอะไร
ได้ฝึกการเคาะไนโตรเจน การหาค่าต่างๆที่ในห้องปฏิบัติการในมหาวิทยาลัยไม่มีค่ะสำหรับสวัสดิการนะคะ จะมีสวัสดิการพนักงานของสหกรณ์ค่ะ ให้นิสิตนักศึกษาที่มาฝึกงานค่ะ เดือนละ 150 บาทค่ะ